ในขณะเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกว่ามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายอะไรตก
อืม <laughs> หูฟังหม่อมหล่น ไม่เป็นไรเราไปต่อได้
<laughs> อ่ะวันนี้นะคะคนที่มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
เออ บังเอิญไหม บังเอิญมากนะ
บังเอิญ บังเอิญนัดมาเจอกันพอดี
ค่ะ
เออ
คือหมายถึงครูปรีชาใช่ไหมคือครูปรีชานะตอนแรกที่บอกกับนักข่าวว่าเดี๋ยวจะมี
ใช่ใช่
มีข้าว มีน้ำเนี่ยจะมาเยี่ยมทนายตั้ม แต่คือเอาละคือตั้งใจถือมาด้วย แต่ก็ด้วยความบังเอิญที่ว่าครูเองก็มีนัดเหมือนกัน จะมาที่กองปราบพอดี
ใช่ค่ะ
จะมาคัดสำนวนนะคะ
อืม ก็มีของฝากติดไม้ติดมือมาให้ตามประสาคนที่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เคยเจอกันมาหลายครั้งคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ ก็เลยไปพูดคุยกับทางด้านของครูปรีชา เพราะจำได้กันใช่ไหมคะ
นี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครูปรีชาเคยบอกว่าไอ้ตั้มมันร้าย
อืม ใช่
เออเพราะว่าเคยแฝงตัวปลอมตัวเพื่อไปเอาข้อมูลในโทรศัพท์ของครูปรีชา
อืม
ทำให้ครูปรีชาเนี่ยนะคะ เสียหายแล้วก็ไม่ได้เป็นครูเอออะไรประมาณนี้คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปพูดคุยด้วยคุณผู้ชมค่ะครูปรีชาบอกว่าเอาจริงๆวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยนะคะมาตามนัดที่ทางด้านของพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะได้นัดมาคัดสำนวนคดีหวยสามสิบล้านซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ตัวเองเคยร้องทุกข์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะแล้วก็เป็นทนายตั้มนี่นะคะที่เป็นทนายให้กับทางด้านของหมวดจรูนครูปรีชาก็ยังคงพูดเหมือนเดิมนะคะว่าทนายตั้มเนี่ยมาล้วงความลับจากฝั่งตัวเองซึ่งก็เชื่อนะคะว่ามีการซื้อสำนวนคดีกันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะตอนนี้ที่ฝั่งคู่กรณีได้เอกสารสำนวนคดีนี้มาเนี่ยนะคะครูปรีชาบอกว่าเชื่อว่าได้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายถึงแม้คดีนี้จะเกิดขึ้นมานานแล้วแต่มันก็ยังไม่สิ้นสุดค่ะ
อืม อืม จำได้ อืม อืม ค่ะ
ในคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยที่ทนายตั้มเนี่ยชนะคดีครูเนี่ยเกิดจากการมีการซื้อสำนวน ซึ่งเรื่องนี้ครูร้องมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับ แล้ววันนี้คุณครูเนี่ย ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกเจ็ดเป็นเวลาเจ็ดปีนะครับแล้วก็วันนี้นัดพนักงานสอบสวนไว้นานแล้วนะแล้วเผอิญเป็นเป็นจังหวะเดียวกันนะครับก็เลยมีโอกาสได้เจอสื่อมวลชนก็จะบอกว่านอกจากนี้ในคดีหวยสามสิบล้านของคุณครูเนี่ย นะครับ ทนาย ตั้มเนี่ยนะครับยังยังใช้วิธีการเดิมๆที่เคยเขาเคยใช้กับคนอื่นๆ ทำให้ครูเนี่ยได้แพ้คดีอันนี้คือครูไม่ได้ก้าวล่วงในกระบวนการยุติธรรมนะครับแต่ก่อนที่จะถึงศาลเนี่ยเชื่อไหมครับนักข่าว ก่อนจะถึงศาลเนี่ยกล้องวงจรปิดที่คุณครูส่งพนักงานสอบสวนคนแรกที่สภ.กาญจนบุรีแล้วก็ ซองพลาสติกซึ่งลุงจรูนเนี่ยได้นำมาส่งให้พนักงานสอบสวนในวันที่เจอ ที่เจอลุงจรูนวันแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี หกสิบเนี่ย ซองพลาสติกที่อยู่ในโต๊ะพนักงานสอบสวนเนี่ยหายไปแล้วคุณครูก็พูดเสมอว่าครูเนี่ยจับแค่ซองพลาสติกเท่านั้น แต่วันนี้ณเวลานี้นะครับยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ในความบังเอิญที่เกิดขึ้นนี้นะ แล้วครูปรีชาก็บอกว่ามันเป็นความบังเอิญจริงๆ ที่วันนี้มาแล้ว มีโอกาสได้มาเยี่ยมทนายตั้มด้วย ก็หิ้วข้าวผัดหิ้วน้ำมาด้วยนะคะ พร้อมกับบอกว่ามาด้วยกัลยาณมิตรที่ดีนะ มาแบบมิตรภาพเลย มาด้วยแรงขับเคลื่อนที่ดีด้วย ไม่ได้ผูกใจเจ็บ ไม่ได้มาเยาะเย้ย ไม่พูดถึงคดีความ พูดถึงความเป็นพี่เป็นน้อง แล้ววันนี้ซื้อข้าวผัดโอเลี้ยงมาฝาก ให้สู้คดีให้เต็มที่ แล้วก็ให้กำลังใจเจ๊อ้อยด้วยนะคะ เพราะว่าฝั่งของเจ๊อ้อยก็เป็นผู้ถูกกระทำเหมือนที่ครู ครูบอกนะ ครูเองก็เคยเป็นผู้ถูกกระทำมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สู้คดีอย่าประมาทค่ะ
อย่างที่ทนายตั้มเคยบอกคุณครูปรีชาแล้วว่า ครูปรีชาล้างคุกรอ วันนี้ก็ล้างคุกรอคุณกันแล้วกันนะครับ
สงสารไหมเห็นเขาเนี่ยเห็นแบบนี้เขาถูกจับอะค่ะ
คือเราอะจะสงสารคนที่น่าสงสาร คนไหนที่ไม่น่าสงสารเราก็ไม่สงสารแต่เราต้องสงสารคนที่เขาโดนกระทำ คนที่เขาโดนกระทำจากทนายคนนี้เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหนึ่งเป็นเด็กแปดขวบเป็นคดีนู้นคดีนี้อีกเยอะแยะแล้วก็ครูเมื่อวานมาหาครูอีกหลายคนเลยครับ ที่โดนทนายท่านนี้ทำครูบอกว่าไปใช้สิทธิตามกฎหมายเอา
ค่ะ
แล้วที่หม่อมอ่านไปเมื่อกี้ล่ะคะ
อ่านว่าอะไร
มาด้วยกัลยาณมิตร
ก็ใช่ไง
มาด้วยมิตรภาพ
ครูปรีชาก็ยืนยัน
ไม่ได้โกรธ แต่ล้างคุกรอ
ก็ทนายตั้มก็เคยมีความเป็นห่วงเป็นใยแบบนี้เหมือนกันมาก่อน
อ๋อ
เคยพูดคำนี้กับครูปรีชาเหมือนกันวันนี้ครูปรีชาก็เลยสบโอกาส
เออ
เออ
<laughs> เออเออ
นี่แหละบังเอิญโดยที่ไม่ได้นัดหมายอ่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ล่าสุดนะคะ
เออเออ
ทางด้านของครูปรีชาก็บอกด้วยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าอยากจะฝากสภาทนายความนะคะ ให้ตรวจสอบมัญญาทนายความของทนายตั้มด้วย แล้วก็อยากขอให้ทุกคนนะคะ ที่มีคดีความเนี่ยหมายถึงคดีความกับทนายตั้มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
รวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้ให้มากที่สุด แล้วก็เก็บไว้ที่ตัวเองค่ะอย่าไว้ใจใครเด็ดขาด
ค่ะ อ่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนที่จะถูกนำตัวส่งไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะคะ
อืม
แต่จริงๆ ระหว่างนั้นไม่ได้มีแค่ครูปรีชานะ มากันหลายคนเนาะพี่หนึ่งเนาะที่เข้ามาเยี่ยมใช่ไหมคะ
ค่ะ